โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว EA FC Sport ภาค ยี่สิบหก ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมเดี๋ยวผมจะมา เอ่อ แจกแจงนะครับ แจกแจงเรียกว่าแจกแจงดีกว่า แจกแจง แผนแล้วก็นักเตะที่ผมใช้มา ตลอด สาม สัปดาห์ตั้งแต่เกมเปิดนะครับ ว่า ผมชอบแผนไหนที่สุดแล้วก็ เอ่อพวกโรพวก พวกเดฟพวก นักเตะที่ ค่อนข้างจะ meta สำหรับผมนั้น แผน meta สำหรับผมนั้นมันจะเป็นแผนไหนนะครับ ก็ เรียกว่าจะสรุปจะสรุปดีกว่าเผื่อเพื่อนๆได้เอาไปลองใช้แล้วก็ปรับใช้กับทีมตัวเองดูนะครับผมที่จริงแล้วมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ว่าใครจะใช้แผนไหนหรือก็นักเตะคนไหนนะครับคนที่มี คอยเยอะก็ สามารถเลือกใช้ตัวดีๆได้แต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็น ผมไม่เติมนะครับผมไม่เติมเขียวแล้วก็ไม่ได้ซื้อคอยด้วย ส่วนมากจะขายมากกว่า <laughs> ขายคอยครับผม ทีมก็จะจำกัดสักหน่อย ทีนี้ ที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวมันจะมีโปรโมใหม่วันนี้ก็เป็นวันที่เดี๋ยววันนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบสองตุลานะครับ อีกสองวันนะครับ โปรโมใหม่มันจะมาเป็น Ultimate Scammer Scam นะครับ Scam คล้ายๆกับฮาโลวีนนะประมาณนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ดูโลโก้สวยดีนะมันเป็นเหมือนปีศาจปากปีศาจมีควันมีฟันของปีศาจ <laughs> ดูสวยดีครับ แล้วก็นี่ครับมันเป็นจะมันจะมีแบบเอ่อ เป็นไฟแล้วเป็น น้ำแข็งนะครับ ให้ให้ได้เลือกทำกัน จะเป็น บางตัวก็จะมียิงเก้าเก้า เอ่อยกตัวอย่าง ตัวเป็นน้ำแข็งอาจจะยิงเก้าเก้าหรือว่าเป็น เป็นตัวที่เป็นไฟเป็น dribbling เก้าเก้าหรือประมาณนั้นให้เลือกทำกัน ที่ตัวอย่างออกมาก็น่าจะเป็นปอกบานะปอกบา โอเคครับเดี๋ยวผมไปพาไปดู ก็นั่นแหละอีกสองวันกับสิบสามชั่วโมงนะ โปรโมใหม่จะมาเดี๋ยวผมพาไปดูทีมของผมดีกว่า แล้วแผนที่ผมใช้แล้วก็ชอบใน ในในในสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ครับ นี่ครับ ก็แผนนี้เลย สี่สองสอง ไอ สี่สี่สองครับแล้วก็วงเล็บสองนะวงเล็บสองก็หมายถึงน่าจะเป็นหมายถึง ซี ดี เอ็ม สองตัวมันจะมีสี่สี่สองที่ว่าเป็น ซี เอ็ม สองตัวแล้วก็อันนี้มันจะเป็นสี่สี่สอง ที่เป็น ซี ดี เอ็ม สองตัว คือ เข้าประเด็นเลยก็คือ ซี ดี เอ็ม สองตัวเนี่ยมันจะดี มันจะดีกว่า สี่สี่สอง อยู่แล้ว คือผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าดีกว่ามากๆด้วย เพราะว่า ภาคคือเรียกว่าภาคนี้ได้ไหมเลือกแบบนี้เรียกภาคนี้แล้วกันอ่าเป็นต้นภาคเนี่ยโอ้เกมรับ เกมรับคือเล่นยากมาก คือยังไงก็โดนอ่ะเกมหนึ่งมันมีสักห้าถึงสิบลูกอ่ะยิงกันอ่ะรวมๆอ่ะ แล้วก็มาเพจนี้นะที่ผมเล่นนะครึ่งแรกอ่ะยิงกันเกือบสิบเกือบสิบลูกแล้วครึ่งแรกอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะไม่ได้มโนเพราะว่า ผมเล่นตอนนี้ก็อยู่ดิวิชั่นสี่ทำไมถึงอยู่ดิวิชั่นสี่อยู่เลยเพราะว่าผมเล่นน้อยนะครับก็ภาคก่อนๆผมจะอยู่ที่สองที่หนึ่งประมาณนั้นนะครับ แล้วทีนี้ ซี ดี เอ็ม มันช่วยได้เยอะที่เป็นกองกลางเป็น ซี ดี เอ็ม นะมันช่วยได้เยอะ เพราะว่านักเตะจะไม่เติมสูงนั่นแหละนั่นคือจุดประสงค์หลักเลยมันจะ cover กับ ซี บี ได้เยอะ มันจะ cover กับ ซี บี สองตัวได้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ แอล เอ็ม แอล เอ็ม มันก็จะ มันก็จะคุม ด้านริมเส้นทั้งสองฝั่งเลย ส่วนกองหน้าที่เป็นสองตัวนั้นก็คือมันมีทางเลือกเยอะๆมากมายเลยครับมันดีกว่ากองหน้าตัวเดียวแน่นอนแต่ก็แล้วแต่คนที่ชอบนะสำหรับผมชอบกองหน้าสองตัว แล้วก็มีวิงสองตัวนะครับผม วิงแบ็กสองตัวนี่ ทีนี้ผมพามาดู นักเตะของผมดีกว่า ผมว่าทีมนี้ค่อนข้างจะลงตัว ก็เริ่มมาจาก จี เค เลย จี เค นี่ไม่มีนัยยะอะไรสำคัญเหมือนเดิม ก็แค่เอามาลิงก์เฉยๆก็ถ้าได้ตัวดีๆก็ดีหน่อย แล้วก็มา C ซี ดี เอ็ม เอ่อ ซี บี ก่อน ซี บี โคนาเต้นะครับโคนาเต้ผมตั้งเป็น Defender นะครับ Defender ก็เป็นค่า default ทั่วไปเลย เกมรับเป็น Defender ก็คือวิ่งเจ็ดสิบเจ็ดก็คือตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะใช้ได้ดีอยู่โคนาเต้มี เอ ไอ ค่อนข้างดีเลย ดักบอล มีความเร็ว พอใช้ได้อ่าตัวใหญ่ลูกกลางอากาศใช้ได้ดีโคนาเต้ผมแนะนำเลยราคาก็ไม่ถึงหมื่นแล้วตอนนี้ราคาถูกมากๆแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ส่วน ซี ดี เอ็ม อีกตัวเอ้ย ซี บี อีกตัวหนึ่งเป็นกุนเด้นะครับตัวนี้มีราคาขึ้นมาหน่อย ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งแสนคอย นิดๆบวกลบนะครับผม ก็คือ กุนเด้เป็น meta อยู่แล้วนะครับ ก็ตั้งค่าเป็น Defender เหมือนเดิม Defender เหมือนกันบางคนหลายๆคนชอบเอาไปเล่น C เอ่อ อาร์ บี นะเพราะว่ามันมีความเร็วที่แปดสิบสี่เลยแล้วก็ พลังเกมรับอยู่ที่แปดสิบหกความแข็งแกร่งก็พอใช้ได้ ตัวมันอาจจะไม่สูงมาก เหมาะกับ อาร์ บี แต่ผมเอามาเล่น ซี บี นะครับเพราะว่า อาร์ บี ผมใช้เป็น ฟิมปงซึ่งมีความเร็วเก้าสิบสี่ แต่ว่ากุนเด้อะคือเก่งมากๆนะ เก่งมากๆเลย ถึงตัวจะไม่สูงแต่ทุกอย่างเข้ามาทดแทนอ่ะ มี มีจ็อกกิ้งทองอ่ะ คือเป็นมันดีมากๆเลยครับผม จ็อกกิ้งทองแล้วก็มีความเร็ว เดี๋ยวเข้าไปดู stat ข้างในนิดนึง แล้วก็มีเท้าสามด้วยนะ จ่ายบอลค่อนข้างจะใช้ได้เลย คือไม่จ่ายบอลมั่ว ไม่จ่ายบอลมั่ว นี่ ความเร็วถือว่าค่อนข้างจะ balance ดีนะ แปดสิบห้า กับ แปดสิบสาม ก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับต้นภาคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับเกมนี้ก็คือที่ผมอยากได้มากๆ นั่นก็คือค่า dribbling ของกองหลังนะครับ reaction พวก reaction พวกนี้ composure ผมว่า reaction มันค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลย เวลาโดนแทงอ่ะ โดนแทงด้วยสามเหลี่ยมอ่ะ มันต้องกลับตัวให้เร็วอะครับ ถ้ากลับตัวเร็วแล้วก็มีความเร็วด้วย โอ้โห ผมว่าตัวนั้นจะ โอ พี มากๆเลยของสำหรับกองหลังนะ นี่ แล้วก็กูเด้มี stamina ไปสิบเจ็ดด้วยครับ นั่นแหละ คือเล่นได้เต็มเกมดีกว่าโคนาเต้แน่นอน แล้วก็จ็อกกิ้งทองสุดยอด แล้วก็มีจรวดด้วย แล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่ง relentless ด้วย นี่ สไลด์ก็ดีนะครับ แล้วก็มี aerial aerial จ่ายบอล จ่ายบอล จ่ายบอลไกลนะครับ ก็นั่นแหละกองหลังที่ผมค่อนข้างจะชอบเลยนะ ชอบมากๆเลย ก็คงจะใช้ไปสักพักแหละ โอเค ต่อไปก็เป็นซ้ายขวา ซ้ายขวานี่ก็ไม่มีอะไรมาก ให้มันลิงก์ได้ แล้วก็มีความเร็วนะครับผม ก็คือหลักๆก็คือต้องมีความเร็วไว้ก่อน ก็ต้องเก้าสิบบวกอะถ้าไม่เก้าสิบบวกผมก็คงใช้ยากนะครับ ใช้ได้แต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าพวกวิ่งเร็วๆก็แน่นอนอยู่แล้ว อันนี้มันเลือกแน่แน่นอนอยู่แล้วครับ ส่วนกองกลางที่เป็น ซี ดี เอ็ม อันนี้ผมเปิดมาได้ทั้งสองอันเลยนะ ทั้งสองตัวเลยอ่าเปดีนี่ก็ไม่ได้อยู่เลยครับ เก่งมาก เก่งมาก ดักบอลดีจ่ายบอลได้ โอ้โหขึ้นไปยิงได้ คล่องตัวมีความคล่องตัวมีติกิตาก้า มีดูดบอล โอ้ค่อนข้างจะครบเครื่องครับ ครบเครื่อง แต่ตัวนี้ครับผมได้มาใหม่ มาริโอนา คือผมคิดว่ามันเก่ง ก่อนหน้านี้ผมใช้ไรเดอร์เนี่ยครับ ก็ดีประมาณหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้ดีกว่า ดีกว่าแน่นอนเลย แล้วผมเล่นไม่ได้ใส่ Shadow อะไรด้วยนะ ก็เดี๋ยวอาจจะซื้อ Shadow มาใส่หรือว่าพวกอาจจะเป็นอาจจะเป็น Engine นะ เพราะว่าผมให้มันเป็นตัวรุกอะไอ้นี่เป็นผมตั้งเป็นผมตั้งเป็นเปดี้ผมตั้งเป็น holding midfield นะ เป็นอ่าเป็น holding ครับ เป็น holding เป็น holding แล้วก็ มาริโอนาผมก็ตั้งเป็น box crasher ครับ box crasher เพราะว่าผมให้มันเติมหน่อยนึง ผมให้มันเติมหน่อยนึง เป็นกึ่งกึ่งตัวรุกแต่ว่าแต่ว่าเอ่อไม่ไม่วิ่งออกนอกตำแหน่งเยอะ ให้มัน support กับโยเคเรสนะครับ ซึ่งเล่นมาสักพักแล้วถือว่าลงตัว มีเปดีเป็น holding แล้วก็มี มาริโอนาเป็น box crasher นะครับ ส่วนซ้ายก็เป็นเรดฟอร์ดเรดฟอร์ด เรดฟอร์ดก็ตั้งเป็น inside forward เลยนะ ตั้งเป็น inside forward ก็ทุกคนก็ตั้งเป็น inside forward อยู่แล้ว ผมก็ลองมาหลายๆอย่างนะ เป็น winger inside forward พวกเอ่อ อ่าปีก playmaker พวกนี้ผมก็ตั้งมาทุกอย่างเลย ผมลองมาทุกอย่างเลย ก็สรุปนะครับ เป็น เอ่อ เป็น inside forward ดีที่สุดนะครับ นี่อันนี้ผมตั้งไว้แล้วยังวะ ปึ๊บเดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึง เทคติก อ๋อ อันนี้เป็นเป็น เป็น wide playmaker อยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วผมตั้งเป็น inside forward นะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ inside forward ไม่พอนะ เป็นต้องเป็น attack ด้วยครับ เกมรุกจะได้มีความ ดุดันมากขึ้น ส่วนทางด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ เป็น inside forward แล้วก็เป็น เอ่อ attack ด้วย ซึ่งนิโคก็คือดีอยู่แล้ว ดีอยู่แล้ว เท้าสอง skill move สี่ แล้วก็มีความเร็วนะครับ มีความคล่องตัว มีความแข็งแกร่งด้วย ส่วนกองหน้านะครับโดโนแวนโดโนแวนผมต้องตั้งเป็น false nine นะ ก็ลองมาหลายแบบแล้วเหมือนกัน ถ้าตั้งเป็น false nine มันก็จะลงมาล้วงบอลได้ดีกว่านะ เชื่อมเชื่อมกับกองกลางได้ดีกว่า แล้วก็วิ่งทะลุทะลวง ใช้จังหวะวิ่งทะลุทะลวงได้ ใช้ใช้จังหวะทำชิ่งได้ลงมาทำชิ่ง เก็บบอลอะไรได้ครับผม ส่วนโยเคเรสก็นั่นแหละครับ เป็น advanced forward บวกบวกดีแล้ว เพราะว่า ก็ จ่ายยัดเข้าไปแล้วก็ ใช้ ใช้ ใช้ตัวบังบอลได้ ผมเห็นหลายๆคนแบบจะเล่นแบบ ผมเจอ กองหน้าคู่นะ <laughs> ซึ่งผมโอ้โห กองหลังผมโคตรรับมือยากเลย เขาใช้โยเคเรสกับ ฮาเลนอ่ะ แล้วก็เล่นแบบ จ่ายยัดเข้าไปให้ฮาเลนครองบอลแบบบังบอลอ่ะ บังบอลดังบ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 ังไปเรื่อยๆครับ คือมาตรงไหนก็บังมาตรงไหนก็บัง แล้วก็ค่อยๆบังแล้วก็ค่อยขยับเข้าไปในประตู แล้วก็หาจังหวะยิง โอ้โห ผมโดนลูกแบบนี้เยอะมาก แล้วก็ใช้เขาใช้หน้าคู่แบบโยเคเรสกับ กับฮาเลนเลย ก็เล่นแบบสไตล์นั้นเลย ก็นั่นแหละเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ที่ว่ามาในภาค ยี่สิบหก นี้ก็คือน่าเล่นก็คือทำให้เรามีทางเลือกหลากหลายขึ้นหน้าข้างหน้าเนี่ย โอเค นั่นแหละครับ ส่วน มาดู build up กัน build up style นะ ผมก็เล่นเป็นเคาน์เตอร์เลย ก็คือเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตั้งแต่จังหวะแรกเลย เปิดนาทีปีดมาก็เป็นเคาน์เตอร์เลย แล้วก็เล่นยาวๆไปเลยเล่นแบบนี้ ก็คือผม ก็หลายคนอาจจะเล่น balance นะ เริ่มจาก balance หรือว่าอะไรสักอย่าง แต่ผมเล่นเป็นเคาน์เตอร์เลย คือมันทำให้ มันทำให้เราดุดันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนจบเกม แต่ มันจะมีข้อเสีย stamina มันจะไปเร็วเท่านั้นแหละ นั่นแหละครับ แล้วก็มีเอ่อผม defensive นะครับ defensive ก็เป็น high อยู่ที่ เจ็ดสิบ ก็คือทุกคนก็น่าจะเล่น เจ็ดสิบ อยู่แล้ว ก็คือ ผู้ผมเล่นผมเล่น บางบาง week นะผมเล่น เก้าสิบ เก้าสิบห้า บาง week บาง week ผมผมเล่นร้อยหนึ่งเลย แล้วก็บาง week ผมก็มาเล่น def ต่ำครับ อยู่ที่ สามสิบ ยี่สิบศูนย์ผมก็ยังลองมาแล้ว ก็คือนั่นแหละ เจ็ดสิบ ก็คือกลมๆ ก็เป็น ค่า def ที่ ทุกๆคน อาจจะใช้ หรือ ใครจะชอบยังไงก็แล้วแต่สไตล์นะครับ แต่ว่า อยู่ที่ เจ็ดสิบอ่ะมันคือความพอดีผมว่านะทั้งทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับผม ต่อไปมีอะไรอีก อ่าก็อ๋ออีกอย่างหนึ่ง ผมคิดว่า อันนี้อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะ หรือว่าอาจหลายคนอาจจะชอบก็ได้ หรือหรือว่าหลายๆคนอาจจะเล่นอยู่แล้วก็ได้ ก็คือ ตัว อาร์ บี กับตัว แอล บี อ่ะผมตั้งเป็นเอ่อ flashback นะ ก็คือมันจะขยับเข้าไป ช่วยกองกลางครับ แล้วก็โฟกัสก็เป็น defense นะครับ ทั้งสองตัวเลย ทั้งสองตัวเลย ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะ นี่เหมือนกันเลย flashback แล้วก็เป็น defense นะครับ ทำไมผมต้องตั้งแบบนี้ เพราะว่า จังหวะที่เรา ทำเกมรุกอ่ะ บางทีตรงกลางมันตันนะ ตรงกลางมันตัน แล้วก็ให้ไอ้ตัวพวกนี้ช่วยได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าพยายามเสียบอลตรงกลางสนามเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงไม่ทัน ถ้าเขาเล่น สี่สี่สอง มาหรือว่า สี่ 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 สอง สี่ อ่ะ มันจะมีปัญหากับวิงนะ เราก็จะต้องจ่ายบอลให้ชัวร์ซะหน่อย จ่ายบอลให้ชัวร์ ถ้าขึ้นไม่ได้ผมก็จะกลับหลังเลย แต่ส่วนมากผมจะใช้ความเร็วพวกนี้ทำจังหวะ ซ้ายแล้วก็ขวาขึ้นไป คอย cover ตรงกลางไว้สำหรับเกมเกมรับนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าไอ้คู่ต่อสู้ทำเกมรุกมาตรงกลางแล้วก็ตรงกลางมันโล่งอ่ะ คือเตรียมตัวเสียประตูเลยอ่ะตั้งแต่เท่าเท่าที่ผมเล่นมานะคือ เตรียมตัวเสียประตูได้เลย ถ้าว่าเราเสียเสียบอลตรงกลางนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ คือเราบีบให้ให้คู่ต่อสู้ไปไป ไปขึ้นทางทางทางอ่าทาง ทางริมเส้น อย่าให้พยายามอย่าให้เขาเจาะตรงกลางอ่ะเพราะว่าจังหวะที่เขาเจาะตรงกลางอ่ะ ก็คือถ้าเพื่อนๆเอ่อเล่นมาสักพักจะรู้ว่า meta มันก็คือทางการแทงแทงแทงช่องคือรู้ คือภาคนี้คือเป็นเป็นภาคที่เกมสวนกลับแล้วก็แทงช่องเนี่ย คือเป็น ค่อนข้างจะ meta เลย หรือว่า beta ไปเลยก็ได้ นั่นครับ ก็คือผมตั้งเป็นแบบนี้นะ ก็คือให้มาช่วย cover ตรงกลางเป็นแบ็กสมัยใหม่นะครับ เป็นแบ็กสมัยใหม่ นี่ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยววิธีเล่นก็เพื่อนๆก็ เข้าไปดูทางไลฟ์ผมได้นะ ผมก็มีไลฟ์ อยู่ เกือบทุกวันนะ ไม่ใช่ทุกวันหรอก บางวันผมก็ อัดคลิป อัดคลิป บางวันผมก็ไลฟ์นะครับผมฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เข้าไปดูกันได้วิธีเล่น ช่วงนี้ผมคิดว่าผมจะเล่น สี่ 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 สอง แบบสองนี่แหละ น่าจะ พักใหญ่เลย ถ้ามันไม่มี meta อื่นมานะ คือมันค่อนข้างจะลงตัว จากที่ลองมาทั้งหมดนะครับ หลากหลายมาก ผมลองมาหลากหลายมาก ลองมาทุกอย่าง ก็นั่นแหละครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วย ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า แล้ว ก็ เหลืออีกคนก็จะ สามสิบ เพื่อนๆก็ช่วยกันกดติดตามให้หน่อยนะ ใครผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้หน่อย ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน มีอะไร ก็มาเจอกันคลิปหน้าหรือว่ามาดูในไลฟ์สดผมได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ